กระแสเวทีประกวดกลับมาคึกคักสนุกสนานอีกครั้งครับ งานนี้เวทีหนุ่มหล่อรักโลก Mr. Landscape International Thailand 2023 เลยจัดเต็มกับแคมเปญ Better Together กลุ่ม New Gen รวมพลังมีใจไปด้วยกันกับงานอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกจิตสำนึกความรับผิดชอบให้สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนสำหรับการประกวดในปีนี้เราได้จัดทำรางวัลเงินพร้อมของรางวัลมูลค่านับแสนบาท อีกทั้งยังมีรางวัลพิเศษอีก 15 รางวัลครับ และรางวัลที่เป็นแรงบันดาลใจต่างๆ เพื่อสานฝันให้เป็นจริงสู่เส้นทางบันเทิงและอาชีพนายแบบด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นงาน Pet Conference นะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนคณะกรรมการ แล้วก็เขาเรียกว่า PD ที่จะมาร่วมงานอยู่เบื้องหลังตอนนี้เต็มเวทีแล้วนะครับ เต็มงานแล้วนะครับ
พูดถึงจุดแข็งปีนี้ของเราหน่อยค่ะว่าเราจะแตกต่างจากเวทีการประกวดอื่นอะไรยังไงคะ
สำหรับเวทีของเราจุดแข็งของเราก็คือยังรักษาคอนเซปต์หนุ่มหล่อรักโลก และก็นางงามรักโลกนะครับ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปีนี้เราอยากจะขึ้น top five นะครับเป็นเขาเรียกว่าเวทีแกรนด์สแลมระดับประเทศให้ได้นะครับ
พูดถึงความสำเร็จในปีที่ผ่านมากับเวที Mr. Landscape หน่อยละกันนะคะ
ที่ผ่านมาก็ได้น้องๆเข้าในวงการบันเทิงนะครับ แล้วก็เป็นนายแบบอาชีพ แล้วก็ต่อยอดโดยที่สามารถเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำเขาเรียกว่าเป็นนายแบบเป็น YouTube เป็น ศิลปิน เป็นดาราเป็นนักร้อง หรือทำงานในวงการบันเทิงนะครับ หลายคนเลยครับ
เห็นบอกว่าปีนี้พิเศษก็คือมี Miss Landscape เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับ Mister Landscape เนี่ยเราจัดมาอยู่แล้วปีนี้ก้าวสู่ปีที่ 4 เราก็ open สำหรับ Miss Landscape of the World นะครับซึ่งเป็นเวทีแรกของประเทศไทยนะครับ
แน่นอนว่าการจัดในครั้งนี้ค่ะคอนเซ็ปต์คืออะไรคะ
คอนเซปต์การจัดงานของหนุ่มหล่อรักโลกและก็นางงามรักโลกเนี่ยก็คือปีนี้ก็คือ better together เราจะไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปพร้อมกันสร้าง เขาเรียกว่าสิ่งอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปรณรงค์กันนะครับ แล้วก็ไปช่วยกันเพื่อให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นในสภาวะที่ถดถอย แล้วก็ในสภาวะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ อย่างเกณฑ์การคัดเลือกที่จะหาหนุ่มหล่อระดับประเทศเข้าไปในเวทีระดับโลกอะค่ะ
สำหรับหนุ่มหล่อรักโลกเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องหล่อมากนะครับ ขอให้มีความมั่นใจบุคลิกดี แล้วก็สามารถไปต่อยอดในทำธุรกิจ แล้วก็จิตใต้สำนึกก็คือต้องเป็น เขาเรียกว่านักพัฒนานักจิตอาสานะครับ เพื่อต่อยอดในการทำงานสาธารณประโยชน์นะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าปีนี้มีการไปเก็บตัวแล้วก็จะประกวดจริงเมื่อไหร่ยังไงคะ
สำหรับกิจกรรมของเรานอกจากงาน Pet Conference จบแล้วเราจะมีการเก็บตัว ของหนุ่มๆประมาณวันที่ 21 ที่ 21 22 มกรานะครับ ที่ชาโตเดอเขาใหญ่นะครับ ที่ เขาใหญ่ แล้วก็จะมีรอบ final วันที่ 19 กุมภานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Miss Landscape นี่คือเราขยับวันที่ไปนิดหนึ่งเพื่อให้น้องๆได้เตรียมตัวครับ เพราะทุกคนก็อยากจะประกวดเพิ่มขึ้น เราเลยเลื่อนวันเป็นวันที่ 8 เดือนธันวาครับ
ก็สวัสดีนะคะ ดรรณิดานกไทยเจริญนะคะ หรือว่านกไทยนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะที่พี่หมีได้จัดงานตัวนี้นะคะ
ครับ
Landscape Mr. and Mrs. นะคะ ก็นกไทยรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเกี่ยวข้องกับนกไทยคืออะไร เพราะนกเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ รักต้นไม้หรือธรรมชาติมากๆ คนรอบข้างก็จะรู้นะคะ แล้วด้วยผลิตภัณฑ์หรือว่าอาชีพที่ทำอยู่ก็สอดคล้องเกี่ยวกับการ
ครับ
ข้องเกี่ยวกับการธรรมชาติอะไรต่างๆ ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกว่า พอพี่มาเชิญมางานใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเราได้ร่วมกันผลักดันน้องๆ
ร่วม
หรือว่าคนยุคใหม่นะคะ ให้มีส่วนร่วมในการประกวดเวทีนี้นะคะ ก็จะได้ Mrs.
อ่ะมิดมิดมิด
Mister
<laughs> มิด
Miss กับMister Landscape นะคะ ก็เราจะได้คนหนุ่มๆ หรือว่าสาวๆ ที่มีเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ เป็นนักคิดนักพัฒนา แล้วก็ให้ได้น้องน้องๆทุกคนได้มีกิจกรรม แล้วก็มาร่วมกันผลักดันทำให้สังคมน่าอยู่โดยการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองของแต่ละคนนะคะ เพราะเด็กสมัยนี้ยุคใหม่ก็เป็นคนที่เก่งมากด้วยค่ะ อยากผลักดันให้น้องๆนำความรู้ความสามารถของตัวเองนั้นผลักดันแล้วก็ออกไปสู่สังคมนะคะ ช่วยกันมาร่วมกันทำสิ่งดีๆกันนะคะ
ครับ
ให้โลกนี้สังคมนี้น่าอยู่นะคะ โดยคนดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่
หมู่บ้านคริสตัลกรีนเขาใหญ่นะครับ ก็ยินดีที่ให้ น้องๆได้ น้องๆที่มีจิตที่จะเป็นจิตอาสารักธรรมชาติรักโลกนะครับ เพื่อพัฒนาตรงนี้ให้เป็นจิตอาสาให้ ไปทำสาประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เราก็เลยมีความยินดีที่อยากจะ ช่วยสนับสนุนตรงนี้โดยการ ใช้พื้นที่รีสอร์ทที่หมู่บ้านที่เขาใหญ่นะครับ ให้เป็นที่พักตลอดทั้งปีนะครับ ฟรีเลยนะครับ
ต้องขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ
สวัสดีครับ อิงควัฒน์ ธนนทิติพัฒน์นะครับ ปีนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามารังสรรค์ทำมงกุฎให้กับ Miss Landscape นะครับ
ความรู้สึกที่ได้ทำสายสัมพันธ์และก็มงกุฎให้กับเวทีระดับประเทศแบบนี้ค่ะ
อ๋อแรงบันดาลใจในการทำมงกุฎของ Miss Landscape ในปีนี้นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภูมิทัศน์ของภูเขายอดเขาที่มีความแหลม ซึ่งเปรียบเสมือนความฉลาดและความหลักแหลมของผู้เข้าประกวด Miss Landscape ในปีนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายประมงนะแต่ว่าผมไม่ได้ชื่อนายประมงผมชื่อจตุพลครับ ก็ที่เล็งเห็นเวทีนี้เพราะว่าปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสร่วมงานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเป็นอยู่ในคณะทำงานของประมงพื้นบ้านเพื่อการพาณิชย์เนื่องจากธุรกิจผมก็มาจากสินค้าประมงทั้งหลายก็เล็งเห็นว่าหนุ่มหล่อรักโลกเนี่ยจะเข้าคอนเซ็ปต์มากเพื่อ ประมงและเกษตรเพื่อการยั่งยืนครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะพาน้องๆเข้าไปสวัสดี
ขอบพระคุณมากครับ ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ในกระทรวงด้วย
ครับ
ครับผม
ค่ะพี่เอาอะไรมาสนับสนุนเวทีนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ บริษัทพอมิตโกลบอลจำกัดนะครับผมธนนท์วุฒิเดชาสินครับ ก็ มีความรู้สึกว่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็การดูแลโลกของเราให้ดียิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องการนะครับ แล้วก็บริษัทของเราก็ได้ ผลิตสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ หรือหลาย ๆ ตัวนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์พร้อมคอฟฟี่นะครับ เป็นกาแฟดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะครับ เมื่อเรามีสุขภาพแข็งแรง เราก็จะไปทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเพื่อส่วนรวมนะครับ การช่วยสังคมนะครับในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ เพื่อให้ แรงกระเพื่อมในการที่พวกเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะสร้างสังคมนะครับของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นไปนะครับ และงานในวันนี้นะครับมิสและก็มิสเตอร์นะครับ Landscape ครับผมกับ องค์กรนะครับ ก็ยินดีที่จะเข้าร่วมและสนับสนุนนะครับ ผู้จัดนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ ขอให้กิจการงานต่างๆนะครับลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับครับต่อเลย
สวัสดีครับ ทวีนะครับผู้จัดการทั่วไปโรงแรมชาโตเดอะเขาใหญ่นะฮะ เหตุผลที่เข้าร่วมสนับสนุนโครงการ Mr. Landscape International Thailand เนี่ยนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของหนุ่มหล่อรักโลกนะครับ ตรงกับความเป็นโรงแรมชาโตเดอะเขาใหญ่นะครับซึ่งเน้นธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับหลักๆมันเป็นประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมวิทย์นะครับ จากผลิตภัณฑ์ตราใบหม่อนนะครับ
จากบริษัท
จากบริษัทไล่วิวเก็บตะวันนะครับ จะบอกว่าคอนเซปต์หรือแนวคิดในการทำงานเนี่ยครับของ Mr. Landscape และ Miss Landscape เนี่ยตรงกับบริษัทก็คือว่าเป็นเรื่องของการรักโลกนะครับ นึกถึงธรรมชาตินะครับ เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของตราใบหม่อนเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารพิษเจือปนเป็นออร์แกนิกนะฮะ ดังนั้น การที่เรามาสนับสนุนเวทีนี้นะครับ มองเล็งเห็นว่าหนุ่มหล่อที่มาในการประกวดนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาว ที่มาประกวดในงานนี้นะครับ มีแนวคิดมีการที่จะนำความคิดไปในเรื่องของการเล่าโลกรักโลกรักธรรมชาติ ดังนั้นยินดีที่จะสนับสนุนตรงนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยสวภาเทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะ วันนี้ปุ้ยก็มา 2 เวอร์ชันนะคะ คือมาเป็นผู้บริหารแบรนด์มิสเดวานะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ ซึ่งเป็นออร์แกนิกนะคะ คือรักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มีความภูมิใจมาก แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมีด้วยคือ
ครับ
ได้มามีโอกาสปรับภาพลักษณ์ให้กับหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ คือการที่เราจะมีตำแหน่งหรือว่าดูดีเนี่ย ภาพลักษณ์นั้นสำคัญมาก ทั้งบุคลิกภาพภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากก็เลยยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในเวทีนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ พี่ปูครับ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ค่ะ กิติพรนันตานนท์นะคะ จากบริษัท Ice Age ไอศกรีมจำกัดนะคะ เป็นผู้ผลิตและก็ส่งออกไอศกรีมนะคะในประเทศไทย ก็จะบอก 2 ปีแล้วเราก็ได้อยู่กับพี่หมีมาแล้วก็เห็นว่าเวทีเนี้ยค่ะ
2 ปีแล้ว <chuckles>
Miss Landscape แล้วก็ Mr. Landscape นะคะเราได้ส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแล environment ของโลกเรานะคะจะได้อยู่กันอย่างแบบสงบและมีความสุขเพื่อลูกเพื่อหลานนะคะเพราะฉะนั้นทางเราก็ยินดีนะคะด้วยกับเราก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไอศกรีมแต่ว่าใช้วัตถุดิบที่เป็นพืชผักผลไม้ไทยเอามาทำไอศกรีมส่งออกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ตรงคอนเซปต์กันแล้วเราก็ เห็นว่าเวทีเติบ
มีประโยชน์ใช่
มีประโยชน์กับเวทีแล้วก็เวทีนี้ก็มีประโยชน์กับคนส่วนรวมคนส่วนมากก็อยากให้เป็นเวทีที่อยู่ยืนยาวต่อไปแล้วก็ มีผู้สนับสนุนเยอะๆนะคะพี่หมีแล้วก็ขอให้แบบปังมากๆค่ะ
ครับใช่ ปังๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สั้น
ค่ะ อีทรัชดาพรเกตเทศค่ะ เป็น CEO ที่รัชซีโอแล้วก็เป็นผู้บริหารมหามงคลฟิล์ม ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ อยู่กับพี่หมีตั้งแต่ปีแรกในเรื่องของดูแลเรื่องชุดของชายหนุ่ม แล้วก็ปีนี้ก็ จะมาช่วยดูแล
ๆดูแลชุดสูท
ในเรื่องของชุดสูทแล้วก็ชุดราตรีของเด็กๆผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบนะคะ แล้วก็ ชอบเวทีพี่หมีตรงที่ว่าเวทีพี่หมีสามารถที่ผลักดันเรื่องเกี่ยวกับการรักโลกร้อนค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่หมีมากนะคะ ที่ให้เกียรติทุกปีเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นพวรรณ ยุวยงดีนะคะ เป็น Director of Sales ของที่โรงแรมแห่งนี้ โรงแรมชื่อ Centra by Centara Government Complex ที่แจ้งวัฒนะนะคะ โรงแรมจะอยู่ในเครือ Centara ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้าการประกวดค่ะ เนื่องจากว่าโรงแรมก็ตรงตามคอนเซปต์ของทางโรงแรมนะคะ ก็คือเป็น Green Leaf Hotel เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็อุดมการณ์เดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
ยินดีค่ะ เราก็พร้อมแล้วก็มีความมั่นใจ
ครับ
ที่จะสนับสนุนแล้วก็จัดงานต่างๆ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับก็ฝากเวที Miss Landscape of the World แล้วก็ Mr. Landscape International นะครับ สำหรับหนุ่มหล่อรักโลกและก็นางงามรักโลกนะครับเราจะ นำไปสู่ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปติดตามได้ทางเพจนะครับ Facebook Mr. Landscape International Thailand แล้วก็ Miss Landscape of the World นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม ไลฟ์สดกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีถ่ายทอดไลฟ์สดนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ